ครับผมสวัสดีครับเราอยู่กับรายการมามาแล้วอสังหาริมทรัพย์กับทนายรัชชานนท์มหาราชกับเมื่อนี้เราอยู่ กับอสังหาริมทรัพย์ที่ทนายรัชชานนท์ซื้อไว้ที่บ้านโนนก่อย ตำบลกุดประทายอำเภอเดชอุดมครับจังหวัดอุบลราชธานีครับอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ครับทำเลสวยทำเลดีทำเลค้าขายมือนี้เฮาสิพามาเบิ่งครับผม อสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ในเนื้อที่ เก้าสิบสาม ตารางวาตั้งอยู่ในเขตชุมชนในเขตท้องถิ่นนะครับที่พร้อมจะพัฒนานะครับอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ครับ มองไปเห็นครับนี่ก็จะเป็นครับผมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพครับผมบ้านโนนก่อยครับผมอ่านี่ก็จะเป็นหมู่บ้านชุมชนนะครับขนาดใหญ่นะครับผมมามองมาทางนี้ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงเรียนครับบ้านโนนก่อยนั่นเองครับผมอ่าแล้วก็เป็นถนนใหญ่นะครับ เป็นถนนเส้นหลักนะครับผมร้านค้าร้านขายบ่ว่าจะเป็นปั๊มหลอดบ่ว่าจะเป็นอ่า ลาบต้มลาบก้อยซอยแกงแง่ไข่มดแดงนะครับผมนี่ละอยู่กลางเมืองเลยภูมิภาค ทำเลดีทำเลสวยครับนี่ที่ของเฮาครับผมมาสิพามาเบิ่งครับ หากพี่น้องป้องปายเดินทางมานะครับผมกับยังมาพบป้ายของทนายรัชชานนท์มหาราชนะครับพร้อมกับทนายแชมป์นะครับขายที่ดินนะครับอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้นะครับบ้านโนนก้อย เนื้อที่ เก้าสิบสาม ตารางวาอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนอยู่ในท้องถิ่นนี่แหละครับอ่าไปสิพาไปเบิ่งอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ครับ นะครับทำเลนะครับผมก็จะเป็นบ้านคนนะครับนี่ท่านข้างนี่เป็นโรงเรียนครับ บรรยากาศดีครับที่แปลงนี้ สวยงามเลย นะครับอยู่ในชุมชน คันหาริมทรัพย์แปลงนี้ครับเป็นพื้นที่กว้างครับนี่เป็นโรงเรียน อ่า เอาละครับผมเฮากะเจมาเบิงอสังหาริมทรัพย์ของทนายรัชชานนท์ซื้อไว้ครับในเนื้อที่ เก้าสิบสาม ตารางวาผู้ใดที่กำลังมองหา บ้านมองหาที่เปล่าสร้างบ้านสร้างเฮียนสร้างซ่านเฮ็ดธุรกิจห้างร้านครับมีโอกาสครับเป็นพื้นที่ทำเลสวยทำเลทองทำเลดีเข้ามาพื้นที่ครับตอนนี้นะครับผม กำลังนะครับผมกำลังเข้ามาพื้นที่กำลังสิมาเคลียร์พื้นที่ครับเมื่อนี้ นี่ละครับผม เป็นทางติดทางสาธารณะครับผมเนื้อที่ติดทางสาธารณะ นะครับอ่า เนื้อที่ติดทางสาธารณะครับผม อ่าตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่ครับ กำลังเคลียร์พื้นที่กำลังสีทำการเคลียร์พื้นที่ครับผมตัดหญ้าออกให้เบิดนะครับมีหลักหมุดชัดเจนนะครับผมทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกนะครับ อ่าติดทางสาธารณะเลยนี่ครับย่าเข้าไปนะครับเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก็สวยงามครับตอนนี้ กำลังมีอ่า หญ้าขึ้นนะครับกำลังมือนี้นะครับพร้อมกับทีมงานกำลังมาเคลียร์หญ้าครับพื้นที่สวยเหมาะกับการสร้างบ้านสร้างเฮียนสร้างที่อยู่อาศัยครับ มีโอกาสมาเบิงนะครับอสังหาริมทรัพย์ของทนายรัชชานนท์ซื้อไว้ในเนื้อที่ เก้าสิบสาม ตารางวาครับ ตั้งอยู่ที่บ้านโนนกอยตำบลกุดประทายอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี นะครับเบื้องนี้เบิดเลยครับนี่สวยงามครับเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่จะนำเสนอให้พี่น้องต่อไปครับขอบคุณครับ